สวัสดีชาวสวนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Stardew Valley Expanded กันอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคน และวันนี้เนี่ยเราสามารถสานความสัมพันธ์กับน้อง Morgan เต็ม10หัวใจแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่ความสัมพันธ์กับน้อง Morgan เลื่อนลงมาข้างล่างเรื่อยๆ นี่อยู่นี่นั่นเองนะคะ คนนี้เขาชื่อน้อง Morgan เนาะ ซึ่งของโปรดของเขาคือ Void Egg นะคะ Void Egg ได้จากไหนก็ได้จากไข่ต้องคำสาปแล้วก็เอาไปฟักแล้วก็จะได้เป็นเจ้าไก่ต้องคำสาปแล้วเจ้าไก่ต้องคำสาปก็จะไข่เป็นไข่ต้องคำสาปทุกคนงงไหม <laughs> ก็ตามนั้นแหละนะคะทุกคนส่วนไอ้เจ้าไข่เนี่ยสามารถหาซื้อได้ที่โคลบัสนะคะ ตรงท่อระบายน้ำนั่นเองนะจ๊ะแล้วก็มาฟักเนาะ หลังจากนั้นเมื่อเราสานความสัมพันธ์กับน้อง Morgan ครบ10หัวใจแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย เริ่มจากออกจากบ้านก่อนนะคะ ชืบ นี่หลังจากนั้นนะคะน้อง Morgan ก็มาหาเราที่บ้าน ขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ น้อง Morgan เนี่ยเป็นตัวละครที่เพิ่มมาใน Stardew Valley Expanded เนาะ ซึ่งน้อง Morgan เนี่ยเราสามารถเจอน้องได้เมื่อเราเนี่ยเล่นเกมจนถึง 3 ปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็เราเนี่ยต้องเป็นเพื่อนกับแม็กนัทครบ 3 หัวใจเราก็จะเจอน้อง Morgan มาทักทายเราที่บ้านเลยนะคะ และเราเนี่ยก็สามารถสานความสัมพันธ์กับน้อง Morgan ได้ด้วยเนาะ แล้วก็วันนี้นะคะน้อง Morgan เนี่ยมาหาเราที่บ้านเลย เขาบอกเราว่า อรุณสวัสดิ์นะอีโลนาอรุณสวัสดิ์จ้ะน้อง มีเสียงนกนะ และน้อง Morgan ก็บอกว่าแม็กนัทเนี่ยกำลังมอบบททดสอบที่สำคัญในวันนี้ ในป่าลึกนะคะ ตรงไร่องุ่นโอ้ ไร่องุ่นเหรอ จะให้เราไปที่นั่นใช่ไหม เขาบอกว่าเขาเนี่ยจะเชิญเราไปดูบททดสอบนั้นด้วย เอ้ยน่ารัก ได้ เดี๋ยวไปดูนะ และจากนั้นนะคะน้องก็หัวเราะนะ แล้วก็บอกว่าลาก่อนอิลาน่าแล้วก็คีบตาวิ่งใส่เฮ้ยน้องน่ารักอ่ะ โอเคโอจะไล่มน warp เอ้า warp ไม่ไปไหนเลย <laughs> warp ลงขั้นบันไดเหรออะโธ่ให้ตายสิเฮ้ยน้องไม่เป็นไรไม่เป็นไรอะลองอีกครั้งนะ อ่ะลองอีกครั้งเลยครั้งสู้ๆเย้ ลุ้นเลยนะอีโลน่าแบบงง <laughs> น้องโอเค หลังจากนั้นนะคะก็มีจดหมายส่งมาหาเราด้วยเหรอขอดูก่อนว่ามันคืออะไร อ๋อจากลุงไรนะนะคะเขาให้ปลาเย่ จากนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียน้ำใจลุงเอาเก็บไว้กินดีกว่าทุกคน <laughs> เก็บไว้กินนะคะก็เดี๋ยวตอนนี้เราขอเคลียร์ฟาร์มแป๊บหนึ่งนะคะแล้วเราจะไปดูตรงป่าลึกทางใต้ข้างล่างกันตรงไร่องุ่นนะว่าแม็กนัทเนี่ยจะมอบบททดสอบอะไรให้แก่ Morgan นะคะ และก่อนที่จะไปเนี่ยขออวดอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมคืออยากให้อวดมากเลยเอ้ยน้อง น้อง น้องข้ามมานี่ก่อนไปไหน <laughs> คือ Stardew 1.5 เนี่ยน้องเป็ดก็สามารถว่ายน้ำได้แล้วนะคะแต่ว่าโอกาสที่น้องจะว่ายน้ำเนี่ยมีค่อนข้างน้อยนะคะแต่วันนี้เนี่ยน้องว่ายน้ำให้เราดูแล้วก็ข้ามไปอีกฝั่งเฮ้ยน้องกลับมาก่อนหนูน้องอยู่ตรงนู้นนะคะเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวน้องก็กลับมาเองนะคือการกระเด้งแล้วก็เข้าบ้านนั่นเองนะนี่เดี๋ยวเราจะให้ดูตรงนี้เลย นี่ไงเครื่องรูป กระดกลิ้นทำไมเครื่องลูบหัวสัตว์นะคะเย่เป็น item ที่ถ้าเราเนี่ยไม่มีเวลาดูแลสัตว์นะคะให้เอาเจ้าเครื่องเนี่ยมาตั้งไว้ในนี้เขาก็จะทำการให้ความรักกับน้องๆนะคะเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาลูบหัวน้องทุกวันนะ โอเคไอ้เครื่องนี้เนี่ยได้มาจากไหนก็ได้จากการที่เราลงเหมืองทะเลทรายนะสิแต่กว่าจะได้นะกว่าจะเจอไอ้เจ้าหีบสมบัติที่มันมอบให้เราเนี่ยที่มัน drop ให้เราก็อาจจะใช้เวลาเยอะนิดนึงมันไม่ใช้เวลาสิบางคนน่ะก็แป๊บๆเดียวอยู่ที่ดวงคนด้วยแหละทุกคนถ้าเรามากับดวงแชร์ก็มีโอกาสได้หลายเครื่องเลยนะแต่ save ที่แล้วเราไม่ได้สักเครื่องอันนี้พูดจริงนะแต่ save นี้ได้มาเครื่องนึงก็หวังว่าอยากจะได้อีกสัก3เครื่องเนาะเพราะว่าเรามีทั้งหมดตอนนี้มี4คอกได้มา1อันแล้วก็อยากได้อีกสัก3อันนะคะเพราะว่าขี้เกียจมันลูบหัวนั่นเองนะคะเอาล่ะตอนนี้เรากำลังเดินทางไปยังตอนใต้นะ ของป่าลึกไปตรงไร่องุ่นร้างนั่นเองนะคะ เราก็เดินทางมาทางนี้จริงๆเนี่ยเราวาร์ป ตรงบ้านเราก็ได้นะตรงเขาเรียกว่าตรงเนซัสแต่ว่าวันนี้เราอยากเดินไง มาแล้วมาแล้วอีโลน่ามาแล้วจ้า ในที่สุดคุณก็มาถึงสักทีเอ้า โอเคโอเค โอ้ยพอดีว่าแบบแวะเยอะชมนกชมไม้ไปหน่อยและน้องแม็กนั้นก็บอกคุณมาจริงๆเหรอใช่ฉันมาดูหนูนั่นแหละมาดูหนูเนี่ยมาทำแบบทดสอบสำคัญกับแม็กนัทว่าจะผ่านหรือเปล่าร่ำเรียนมาตั้งนานนะคะทุกคน Morgan นี่ได้เวลาแล้วนะแม็กนัทกล่าวนะคะก็คือ Morgan เนี่ยเป็นพ่อมดฝึกหัดนั่นเองนะคะมาฝึกกับแม็กนัทตอนนี้รู้สึกว่าจะจบคอร์สแล้วใช่ปะที่พ่อแม่เขาส่งมาเรียนกับแม็กนัทนะโอเคครับ Morgan เธอทำได้ เขากำลังฮิวตัวเองอยู่กำลังเพิ่มพลังนะคะฮิวใจของตัวเอง ให้ผ่านบททดสอบนี้มาดูสิว่า Morgan เนี่ยจะผ่านบททดสอบนี้ได้หรือไม่โฟกัสนะโฟกัส โอเคโฟกัสแสดงถึงความตั้งใจในตัวเธอน่ะที่จะผูกทาสทั้งหมดไว้กับโลกใบนี้ พูดถึงเรื่องเวทมนต์นะคะก็มา จากธาตุเนาะส่วนใหญ่เวทมนต์ก็จะมาจากธาตุต่างๆเอาสู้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  Morgan เอ้ย ภูเขา เอ มาแล้วนะคะได้ยิน เหมือนจะป่าที่ลุ่ม แล้วยังไงต่อ ที่ลุ่มเหมือนเป็นพื้นที่กว้างไหมป่าไม้ที่เขียวขจี ป่าไม้ที่เขียวขจี มีลมมีลม ทะเล มีเสียงคลื่นนะคะ ตอนนี้ผมรู้สึกทุกๆอย่างเนี่ยได้เชื่อมโยงกันกับโลกใบนี้ เฮ้ย มันเนี่ยพูดคุยกับฉัน เฮ้ยน้องสอบผ่านแล้วไหมเนี่ยเฮ้ย Morgan สามารถเชื่อมโยงองค์ประกอบทุกอย่างกับโลกใบนี้นะคะรวมถึงน้องเนี่ยสามารถเชื่อมโยงสรรพสิ่ง มากมายนะคะอย่างเช่นสัตว์มีชีวิต แล้วก็รวมถึงผืนป่าผืนน้ำภูเขาลำธารลำห้วยนะคะ ฮะ สัตว์ป่าเหล่านี้เนี่ยมาจากไหนกันนะ เฮ้ยโอ้โหเต็มเลยน้องลองเรียกแบบสัตว์ป่ามา ชุมนุมประชุมใจรักสมัครสมานเฮ้ยไม่ใช่นั่นมันลูกเสือไหม ไม่ธรรมดาเลยนะ Morgan ความสามารถของเธอน่ะในการได้รับความไว้วางใจจากสัตว์ป่าเนี่ยเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าธรรมชาติเนี่ยได้ให้ความไว้วางใจในตัวเธอแล้วนะเอ้ยน้อง นั่นมันหมายความว่ายังไงอะ ใช่หมายความว่าเธอเนี่ยผ่านบททดสอบครั้งนี้นะ เฮ้ยเย้ผ่านแล้วน้องทำได้ดีกว่าที่น้องคิดเอาไว้นะคะทุกคนขอแสดงความยินดีด้วยนะ Morgan เย้ และตัวอิโลนาเองเนี่ยก็ได้เห็นภาพสะท้อนของสัตว์ในป่านะคะแล้วรู้ถึงความหมายเบื้องหลังจากสิ่งที่อิโลนาเห็น ความหมายเบื้องหลังจากสิ่งที่อิโลนาเห็นคือ ฟาร์มของเรานะคะสัตว์ที่เราเลี้ยงในฟาร์มของเราเนี่ยจะให้ผลผลิตที่มีคุณภาพสูงขึ้นโอ้ รีบมาเป็นเพื่อนกับน้อง Morgan ซะเดี๋ยวนี้นะคะโอเคและวันนี้เนี่ยเราก็มีภารกิจที่จะ มาสร้างบ้านกระท่อมน้อยจูนิโมคือตรงนี้นั่นเองนะคะนี่เราได้ข่าวว่าตอนนี้เนี่ยโทรศัพท์อัปเดตถึง Stardew 1.5 แล้วใช่ไหมขอแสดงความดีใจกับเพื่อนๆที่เล่นโทรศัพท์ด้วยนะคะว่าเราทำ quest commu เสร็จใช่ปะมันก็จะเป็นทางแยกก็คือ quest ซ่อมเรือ quest พ่อมดเมื่อเราทำ quest พ่อมดเสร็จใช่เราก็จะสามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างเวทมนต์ที่บ้านพ่อมดได้นะคะทุกคนนี่ นี่เลย แต่ว่า Stardew ธรรมดาเนี่ยทำแบบนี้ไม่ได้นะ ต้องลง mod Stardew Expanded นะ ก็คือใช้ Nessus ในการวาร์ปมานั่นเองนะคะ สิ่งปลูกสร้างเวทมนต์ เดี๋ยวเราจะพาไปดูก่อน นี่ก่อนที่จะสร้างบ้านกระท่อมน้อยจูนิโมนั่นเอง นี่ก็คือคัมภีร์ที่เราเนี่ยจะสามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างเวทมนต์ได้ ก็คือมีกระท่อมจูนิโมกระท่อมจูนิโมเนี่ย จะ ช่วยให้เราเนี่ย เก็บเกี่ยวนะคะ เก็บเกี่ยวผลผลิตต่างๆ ได้เมื่อผลผลิตเนี่ยมันงอกมันมีลูกอะไรแล้ว แต่ว่าตอนฝนตกเนี่ยจะยังทำไม่ได้นะโอเค แล้วก็ วาร์ปไปยังพื้นที่ต่างๆ อันนี้เราลง mod นะรูปร่างหน้าตามันก็เลยไม่เหมือน original นะทุกคน แล้วก็มีนาฬิกาทองคำแต่ดูเหมือนจะไม่เหมือนนาฬิกาทองคำเลยใช่ไหมเราลง mod ไง แต่ว่าดูราคาสิ ถ้าเรามีไอ้เจ้านี่นะ เราก็สามารถจบ quest ได้100%อ่ะเป็นไง แต่คือใช้เงินเยอะมากๆเลยนะคะ ก็ไอ้พวกนี้เนี่ยเรายังไม่สร้างนะ ที่วาร์ปเราจะสร้างกระท่อมจูนิโมก่อน ซึ่งกระท่อมจูนิโมเนี่ยจะต้องปลูก starfruit รวบรวมหินจนครบ 200 ก้อน แล้วก็รวบรวมไฟเบอร์นั่นเองนะคะ starfruit เนี่ยเราสามารถซื้อจาก Oasis นะ แล้วก็มาปลูกนั่นเอง ส่วน เมล็ดเนี่ยบอกเลยว่าแพงมากๆนะคะ แต่ว่า เราเนี่ยมี starfruit ค่อนข้างเยอะนี่คนรวยๆอย่างเรา ชาวสวนรวยๆของเรา เริ่มเลยทุกคน จำได้ไหมเมื่อสร้าง commu หรือปรับปรุงโจจ้าให้ครบจบสมบูรณ์แล้วเราก็จะมี2ทางเลือกนะนี่ทางเลือกนี้ก็ จะให้ชาวมือถือสนุกเนาะนี่ มันละชาวมือถือบอกนี่มาเลยมาเลย ตอนนี้เราก็กำลังที่จะเอา นี่ starfruit นะคะจำนวน9ใช่ไหม9โอ้ยนี่มี8ไม่อยากเอาดาวทองไป แล้วก็หิน ชึบ starfruit แล้วก็ไฟเบอร์ แล้วก็หินนะคะ จุบ หินเอาไปทั้งหมดนี้แหละ แล้วก็มีไฟเบอร์ ชึบ <laughs> ชอบเอาไปเกินอ่ะ เกินดีกว่าขาดใช่ไหมทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะปรับปรุงฟาร์มให้สวยอยู่นะ แต่มันก็จะแบบเป็นอย่างเงี้ย มันก็ยังสเปะสปะอยู่นะ ขออภัยอยู่ในช่วงกำลังก่อสร้างนะคะ ปรับปรุงฟาร์มให้สวยขึ้นนั่นเองนะ จากนั้นเราก็ไปหาแมกนัสเพื่อ ไปทำสิ่งปลูกสร้างเวทมนต์นะคะ สิ่งปลูกสร้างเวทมนต์ชึบ ชึบชึบชึบ จะบอกว่าพวก quest ซ่อมแซมเรือ quest เขาเรียกว่าอะไรหมึกมอนตาของพ่อมดที่อยู่ตรงสถานีรถไฟตรงทางเข้าที่มันเป็นปล่องเล็กๆที่มีป้ายสีเขียวๆอยู่เนี่ย เพื่อนๆสามารถหาย้อนกลับไปดูได้กับวิธีทำ quest เนาะซึ่งวิธีทำ quest อะไม่ยากหรอก มันยากตรงรวบรวมวัตถุดิบไปแหละ จากนั้นนี่ วัตถุดิบสำหรับการสร้างกระท่อมจูนิโมครบแล้ว ครบแล้วก็นี่มาสร้าง เราเนี่ยปูพื้นที่ไว้แล้วนะคะ ว่าเราจะตั้งจะกระท่อมจูนิโมไว้ตรงนี้นั่นเอง <laughs> ตรงนี้ จึ๊บ จริงๆแล้วเจ้าน้องจูนิโมเนี่ยสามารถดูแลได้วงกว้างมากๆเลย เห็นไหมง่ายมากๆถ้าเรามีเงินแล้วก็วัตถุดิบเนี่ยเราก็สามารถสร้างกระท่อมจูนิโมได้แล้วนะคะ ตอนนี้เหลือแท่นวับ4แล้วก็นาฬิกาทองคำเนาะ ตังไม่พอนะคะ ตังไม่พอ โอเค คลิปนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างคะ อาจจะสั้นนิดนึงเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูซิว่าเราเนี่ยจะเจอเหตุการณ์อะไรบ้าง ถ้าเพื่อนชอบก็อย่าลืมกด like กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ